เอาตอนนี้เปลี่ยนทางด้านหน้ากล้องแล้วครับเดี๋ยวจะพาย่างไปผม ถามพี่น้องท่าน หาไปนำกันพี่น้องขามันของ พวกเจ้ามาตัดนี่แต่เช้าพุ่นบ่นี่
แม่นครับ
หัดว่าเห็นงัวเลยเนาะ
บ่ครับ
เออเออ ตัดไปยังไม้ไผ่คือตัดหลายแท้
โอ้ยตัดไปเฮ็ดอันไปเฮ็ดเทพแก้วครับ
โอ้ ว่าแม่นตัดให้เจ้าของสวนเพิ่น เจ้าบ่เห็นพยาบาลย่านมันขี้ยานงัวบ่
พยาบาลครับ
เออ
เพิ่นไปวัดอยู่ครับ
บ่
แม่นครับ
ว่าสิถามเพิ่นนำมันนะเพิ่นเห็นบ่
เพราะว่าเพิ่นมาตัดบ่ทันเห็นมานะครับหัวบ่มี
บ่ อันอันวัดวัดวัดไหนเพิ่นไปวัดดอนตะโนนี่บ่ โอ้ คุณได้หลายครับ มาถามพี่น้องเพิ่นแล้วก็ว่าบ่เห็นนะครับ พี่น้องเพิ่นมาตัดกอไผ่อยู่นี่ พี่น้องหาเบิ่งกันครับ หารุ่นไปนำกันครับ อันนี้ที่ย้ายนี่บ่เป็นงัวครับเป็นกระสอบปุ๋ยเพิ่นมา ห้อยกระสอบขี้ ขี้งัวหรือขี้หมูเนาะขี้หมู เอาทางคือขี้หมูครับ เป็นจั่งใดพี่น้องเนี่ยเห็นบ่ ถามเขาเจ้าแล้วก็ว่าบ่เห็นนะครับ เดี๋ยว ในคลิปนี้ก็พักไว้อีกสักก่อนครับพี่น้องเป็น อี พี หนึ่งนะครับ episode หนึ่งไม่เจอวัวแล้วนะครับ โอเคครับ